แล้วแล้วเราก็มาถึงครับเขากระโจมเย้ ได้ยินแต่ ได้ยินได้ดูแต่ใน YouTube วันนี้มาถึงแล้วครับเขากระโจม
พ่อยังไม่
สุดแดนตะวันตกโอเค ฐานตชดหนึ่งสามเจ็ดเขากระโจม
มาได้ไงอ่ะ
นะครับถึงแล้วครับเพื่อนๆ ถึงแล้ว นี่คือ บรรยากาศ บนยอดเขากระโจม อ่านี่ครับ ฝั่งโน้นคือด่านเอ้ยคือ พม่านะครับพม่า ฐานยิงพม่านะครับ ตรงโน้น
ขอให้ชิงช้าก่อน
รักนะเขากระโจม อ่าครับฝั่งโน้นคือพม่านะครับเมียนมา นี่คือ บรรยากาศยอดเขากระโจม ยามสามโมงแลงนะครับ สามโมงแลง หลังจากฝนตกใหม่ๆ อืมครับเดี๋ยวจะพาเดิน ไปรอบๆดูซิว่าเขากระโจม มีอะไรบ้างนะครับข้างบน เห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ใน YouTube วันนี้ได้มาดู ได้มาสัมผัส กับตัวเอง ครับนี่ครับ ลานชมวิว ด้านหน้า ตอนนี้เป็นหลุมหลบภัย ฐานยิงนะครับ ซึ่ง ตั้งกันตั้งตรงข้ามกับ พม่านะครับค่ายปืนพม่า อ่านี่ครับ เขากระโจม ใช่ใช่ไหมครับ ใช่เนาะ
ใช่ค่ะพี่
กี่คืนแล้วครับ
สองรอบอะค่ะพี่
กี่คืนแล้วนอน
ไม่ได้นอนค่ะ
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเนาะ
มาวิ่งเฉยๆค่ะ
โอเคโอ้เก่งมากเลยครับ เก่งมากครับ สุดเขตประเทศไทยเขากระโจม นี่ครับ บรรยากาศ ยามเย็น วันนี้ก็วันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกหกนะครับ เขากระโจม นี่ครับสูง สูงมากๆเห็นทั่วเลยครับยอดนี้ นี่ครับ ดูครับ หลังจากฝนตกใหม่ๆก็ ท้องฟ้าเปิด เห็นรอบเลย ครับเห็นรอบ เห็นรอบเลยครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าสูงมากเลย สวยงามเย็นสบายครับที่นี่ครับลานกลางเต็นท์เยอะแยะเลยมีลานฮอลานอะไรต้นไม้เขียวชอุ่มหน้าฝน เดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับ ก็ ขออนุญาตวาร์ปมาบนยอดเขากระโจมเลยครับทางขึ้นก็ ก็ต้องใช้รถโฟร์วินนะครับถึงจะ เหมาะ เหมาะกับแมงกะไซก็โอเคอยู่มากันเยอะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลย นี่ครับข้างบนโอ้ต้นไม้ สดใสมากเลยหลังจากฝนตก อืมนี่ครับเพื่อนๆดู ดูเอาครับเพื่อนๆ วาร์ปมาบนยอดเขากระโจม นี่ครับ โอ้โห วิวอลังการมากเลย อืมใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย อากาศที่นี่ก็ เย็นสบายนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็กางเต็นท์นอน ฝั่งนู้นก็จะเป็น พม่านะครับฝั่งพม่านู่นติดไม่พม่า ซึ่งพม่าก็มาตั้งฐาน เขาเรียกฐานอะไรแบ่งปันนี่แหละเขตแดน ตั้งฐาน คู่กับไทยเลยยันกัน ห้ามเข้าห้ามมา เอาแค่นี้พอครับตรงนี้ แบ่งปันกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรารักที่เขากระโจมนะครับนี่ครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ โอ้ครับเพื่อนๆที่ ชอบกางเต็นท์บนที่สูงๆก็ที่นี่ก็ เยอะเลยครับที่กางเต็นท์ เยอะเลย อากาศดีครับขนาดไม่ใช่หน้าหนาวก็ยังเย็นครับเนี่ย ลมพัด สดชื่นเลย อืมนี่ครับข้างบนก็มี สุนัขหรือหมาด้วยลูกหมา ขอไปตวงจะได้ไหมเนี่ย ขอลูกหมาไปตวงได้เปล่าเนี่ย ไปอยู่ระยองกันไหมลูกหมา ไปเที่ยวระยองไหม นะ มา มานี่มานี่นี่ เอาตัวไหนดิตัวนี้ตัวผู้เปล่า ขอลูกหมาไปตวงแล้วกัน ตัวผู้เปล่านี่ดูสิ ตัวนี้ตัวเมียเอาตัวผู้ ตัวเนี้ย ขอลูกหมาตวงครับ ได้ลูกหมาแล้วครับผม ขอลูกหมาตวงเด้อ ไม่รู้เจ้าที่อยู่ป่ะเนี่ย เยอะแล้ว ขอไปอยู่ระยองก่อน ขอหมาไปเลี้ยงก่อน ชอบลูกหมาครับ ได้ลูกหมาตัวละ อืมก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ หนึ่งคันนะครับข้างบนนู้น อืม นี่ครับพม่าอยู่ทางนู้น โอเคครับเพื่อนครับถ้าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาเที่ยวเขากระโจม ก็ ที่นี่ก็โอเค ก็มีความ ประทับใจเส้นทางก็ใช้ได้เลยตื่นเต้นตลอด ก็ลองดูครับไม่ยากเกิน โอเคครับเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อน อ่าครับ โน่น พม่า รามัน ครับ ชัดเจนนะเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน